สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันในกิจกรรม สร้างเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยวันอาสาฬหบูชา ปีนี้นะคะก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะคะ ขึ้นเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด นะคะ ความสำคัญก็คือ วันนี้เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ ทำให้วันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์บริบูรณ์ เราจึงเรียกว่าพระรัตนตรัยได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ การปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชาในช่วงเช้า เราก็ทำไมคะ ทำบุญ ตักบาตร ไปรับศีล รับพร ไปทำสังฆทาน ทำความสะอาดบ้านเรือนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ไปปล่อยนก ปล่อยปลา ละเว้นอบายมุขต่างๆนะคะ ในช่วงเย็น เราก็ทำไมคะ ไปเวียนเทียนกันนะคะ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ